เคลียร์นี้ออกเสร็จก็น่าจะจบแล้วครับ เพราะว่าเท เทกันเกือบหมดแล้วครับ เรียกว่าหมดแล้วดีกว่า เหลือคันของเสี่ยท็อปครับ ท่านสัปเหร่อครับ
ครับผม
เป็นไงครับ ร้อนไหม
โอ้ฮ้อนแฮงครับตอนนี้
ฮะ
ฮ้อนแฮงครับฮ้อนแฮง
ร้อนแรงบ่
ฮ้อนแฮง
โอ้
ทาง
อายุจักปีแล้วก็
ซาวสองครับ
ซาวสอง เป็นจั่งใดคือรักอาชีพนี้ได้
ยี่สิบสอง กะ
ฮะ
อ่าก็ผมบอกบ่ถูกเนาะ
มีมีพ่อมีแม่พาเฮ็ดบ่ มี
พ่อแม่ก็บ่ได้พาเฮ็ดดอกครับก็ด้วยใจมักนั่นล่ะ
ด้วยใจมัก
ก็ได้เลยได้เฮ็ดครับ
โอ
ก็เลยได้เฮ็ดเป็นสัปเหร่อมา
้ แต่เก่าคนที่เฮ็ดอันนี้ก็ต้องมี มีเชื้อเดะแม่นบ่ รึเรา
ก็
รึเราตั้งเฮ็ดของเราซื่อซื่อ
เราตั้งเฮ็ดของเราซื่อซื่อบ่มีเชื้อมีแนวมีหยังดอก เสียแนวทางพ่อทางพ่อทางแม่ทางพ่อใหญ่แม่ใหญ่เป็นหมอลำส่วนหลาย
อ๋อ เป็นหมอลำ
ครับ
โอ้
เป็นหมอลำทางเสีย
เป็นคนที่มัก เอ่อ มักเรื่องที่แต่เก่าต้องไปนำ
ครับ
ไปนำวัดนำวาดู๋นะเนาะ
แม่น แม่น
แม่นบ่
แม่ใหญ่น้องสาวแม่ใหญ่ก็เป็นนางเอกดังอยู่ประถมแต่กี้
ติ
ลีลาวดี
บ่
แม่นคนคนแรกเลยคนแรกอั่นแม่ทองใสนั่นเพิ่นกำลังเสียชีวิตไปประมาณเดือนกว่าๆนี่แหละตอน
อืม ครับ อ๋อ
นางเอกดังแต่กี้ผู้ใดที่รู้จักดีล่ะลีลาวดี
ครับ
อยู่ประถมบันเทิงศิลป์
แล้วไอ้ เรานี่เคยบวชบ่นี่
เคยบวชมาแล้วครับ บวชมาบวชปีกาย
บวชเณรบ่
บวชบวชพระนี่ล่ะ
บวชพระ
แม่นบวชปีกาย
อ๋อ บวชปีกายแต่ว่าสัปเหร่อเราเฮ็ด
ครับ
เราเฮ็ดมาแต่เหิงนี่ เป็นการเป็นสัปเหร่อนี่
สัปเหร่อนี่เฮ็ดมาเริ่มศึกษามาแต่อยู่ ป.สามพู้น
ศึกษามา
แม่น
โอ้
ศึกษามาเลยแต่เริ่มเฮ็ดไปเบิ่งผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นพาเฮ็ดหม้องนั้นเฮ็ดหม้องนี้พอได้รู้จักอ่า
เออ ครับ เออ
มักคุ้นพอได้รู้จักมักธรรมไปตอนนั้นเนาะครับเนาะเพิ่นเฮ็ดหม้องหั้นรู้หม้องนี้การเฮ็ดโลงเฮ็ดเมรุเฮ็ดหยังไปก็ไปเบิ่งนำเพิ่น
เอ่อ การมัดตาสัง มัดหยัง มัดหยังจั่งซี้ก็เรียนรู้
ครับครับแม่น
เรียนเรียนรู้มาจากผู้เฒ่าบ่หรือว่าเรียนรู้
แม่นก็เริ่มได้มาเฮ็ดอีหลีนี่ก็อยู่ประมาณหกปี
หกปี
คือว่าขึ้นมาเป็นอาจารย์นะ
อ๋อ
แต่กี้เป็นลูกน้องเพิ่น
ติ
แล้วก็มาอาจารย์เสียได้ห้าหกปีผมก็ได้ขึ้นมาเฮ็ด
อ๋อ
โดยตรงเลยนะแบบ
ครับ
รับงานของเองเบิดบ่ได้เป็นลูกน้องเพิ่นนะแต่กี้ก็เป็นลูกน้องเพิ่นเพราะว่ามีครูบาอาจารย์อยู่
เออ เออ
เราก็บ่สามารถสิไปข้ามเหนือเพิ่นได้
ติ
ของหมู่นี้ก็คือการเปลี่ยนแปลงก็ต้องคือว่าการจากตายเท่านั้นจั่งสิผิดแปลกจากผู้หนึ่งขึ้นมาแทนผู้หนึ่งได้หรือว่าสิเซาเฮ็ดไปจั่งซี้
มันก็ ติ
ครับผม
มีครูมีบาแม่นบ่
แม่นมีครูมีบาครับของหมู่นี้อ่ากี่ปูก็มีวาดครับนักปราชญ์ก็ย่อมมีศีลเนาะเพิ่นว่า
ต้องมีครู อืม เออ
อ่าเฮ็ดอันหมู่นี้ก็ต้องมีครูมีบา
โอ้ เจ้าคือเว้าดีแท้วะ
ธรรมดา
<laughs> เจ้าคือเว้าดีแท้ว่าท่านสัปเหร่อ
โอ้ก็เว้าไป
เออ
เว้าถูกเว้าผิดก็ขอโทษขออภัยหลายหลาย
นี่ครับนี่ครับ อายุยังน้อยนะครับ แต่ว่ามาเฮ็ดอาชีพนี้ได้นะ บ่ย้านบ่ หรือบ่รู้สึก
ก็บ่รู้สึกครับ
ติดตาบ่
มัน มันชินแล้วเนาะ
เคยเฮ็ดศพแบบ แบบเละๆจั่งซี้เคยเฮ็ดบ่
ก็ศพเละเละนี่ส่วนมากเขาสิ
ศพเละๆ
ผ่านป่อเต็กตึ๊งก่อน
ป่อเต็กตึ๊งก่อน
ป่อเต็กตึ๊งนี่สิ ป่อเต็กตึ๊งนี่สิมีผ้า ผ้ายางเพิ่นห่อไว้อย่างดี เพิ่นสิบ่ให้เราแกะเลยเดะเพราะว่าเรา
ครับ
เรา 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 เราบ่ได้มีหน้าที่ไปเฮ็ดฮอดปานนั้น เพราะว่าหนึ่งเราเครื่องมือเราบ่ถึง
อ่า
เครื่องมือบ่ถึงเราบ่มียาบ่มีหยัง
เคยเฮ็ดศพอิหยังที่แบบว่าน่ากลัวที่สุดบ่นี่ ลองเว้าสู่ฟังดู
น่ากลัวว่าติ ศพ
ในชีวิตเลย ศพที่น่ากลัวที่สุด
เอาเรื่องผมผมก็ว่าปกติแหละ มันก็บ่น่ากลัวเนาะ มันก็มีศพพวกผูกคอตายแหน่
เออ ผูกคอตายเคยเฮ็ดอยู่บ่
เคยเฮ็ดผูกคอตาย กินยาตาย โดดตึกตาย
โอ
มีหลาย้สิ่งหลายอย่าง
เออ กำลังสัมภาษณ์ท่านสัปเหร่อว่าเลาคือกล้าเฮ็ดหั้นนะ เลาอายุยังน้อยนะครับ
เคยเห็นผีบ่
ผีบ่ครับ ผีบ่เคยเห็นครับ จักผีเป็นตัวจั่งใด
บ่เคยเห็นบ่
อยู่กับผีมาก็สิบกว่าปีแล้วบ่เคยเห็นผีจักเทื่อ
เออ
อันนี้ไม่ได้โกหกครับ
เออ
คนถามมาหลายว่าเคยเห็นผีบ่นั่นซี้บ่ไม่เคยเห็น
อืม ยามไปยามไปซัวะอิหยังเกาะ
พูดตามความจริง
ซัวะ ซัวะ
ไปซั่ว
ถ่านบ่
ไปซั่วคน
ยามดึกดึกแหม
ไปเก็บดูกบ่ ขอนสิแจ้งตีสาม
ดึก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 ได้ไปบ่ ตีสามนี่
ไปครับ ไป ไปเก็บดูกตีสาม
ไปผู้เดียวรึไปหลายคน
ไปผู้เดียวครับ
ไปหลายคน
ลงคลิปให้เบิ่งอยู่ ผู้ใดเบิ่งคลิปก็สิเห็นอ้ยู่
โอ ไปซัวะ
แม่น
ขี้ถ่านนี่แหม
แม่นแม่นตีสาม
โอ้
ตีสามนี่ผมต้องออกไปก่อนเจ้าภาพ เพราะว่าเจ้าภาพสิเก็บกระดูกประมาณตีสี่
เออ เออ
เราก็ต้องออกไปตีสามไปก่อนเจ้าภาพเพิ่น
โอ
เนาะครับ
้ เป็นตาย้านแท้วะ
ก็ประมาณนั้น
ข้อยคือมางึดเจ้าแรงแท้เจ้ากล้าเฮ็ดปานนี้
กะลางศพนี่เผาบ่ไหม้ผมก็อยู่ฮอดห้าหกทุ่มก็มีอยู่ผู้เดียว
เออ เรื่องข้อยถามบ่ทันตอบเลยนี่ ศพที่น่ากลัวแหม
ศพที่น่ากลัว
ผูกคอตายติ
ผูกคอตายครับ ผูกคอตายก็มี ผูกคอตาย โดดตึกตาย
เอ้า
โดดตึกตาย กินยาตาย
โดดตึกตาย
แม่น เด็กน้อยถูกรถเหยียบตายก็เฮ็ดมาแล้ว
ติ
พ่อเหยียบลูกนี่ล่ะ อืม รถไถเหยียบเจ้าลูกเจ้าของนี่ก็เฮ็ดมาแล้ว
อืม
เด็กน้อยอยู่
เออ
ป. หนึ่ง ป. สอง นี่แหละ
ติ
ขึ้นรถไถนำพ่อตกรถ
ส่วนมากผู้ ผู้เพิ่นที่ ที่มาว่าจ้างเรานี่ก็เป็นคนในบ้านนี่บ่หรือว่า
เป็นผมก็รับงานไปหลายอยู่ครับ ก็รับผิดชอบอยู่หกเจ็ดวัดพู้นล่ะ
รับผิดชอบนี่
ครับ รับผิดชอบอยู่หกเจ็ดวัดตอน
หกเจ็ดวัด
แม่น
สัปเหร่อผู้เดียวนี่เจ็ดวัด
แม่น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 ครับ แม่น
ป๊าด สัปเหร่ออึดปานนั้นตั่วหนิ
อ่า เว้าเรื่องอึดบ่ว่าติ ก็บ่อึดดอก แต่ว่ามันก็อยู่ที่เจ้าภาพเพิ่นเพราะว่า
โอ้ แสดงว่าทางนี้ ทางนี้เป็นแบบนี้แม่นบ่
แม่นแม่น เพราะว่า
บ้านข้อยนี่เป็น มันเป็นบ้านเป็นบ้านเดะ แต่ว่าตอนนี้ อันนี้มันขึ้นอยู่กับเจ้าภาพอยาก
ขึ้นอยู่กับเจ้าภาพ